สวัสดีค่ะแม่บ้านญี่ปุ่นบ้านนากาชิมะนะคะมาม่าเองค่ะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปอาหารกลางวันแม่บ้านญี่ปุ่นสามวันนะคะหลังจากที่คราวที่แล้วลงไปแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะหลายๆคนบอกว่าชอบดูคลิปแบบนี้ก็เลยรีบจัด อี พี ที่สองให้เลยนะคะก็จะพามาดูว่ามาม่ากินอะไรบ้างตอนกลางวันตอนที่ป๊าป๊ากับเด็กๆไม่อยู่บ้านนะคะออกไปทำภารกิจนอกบ้านค่ะก็อาหารกลางวันวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ <laughs> ก็จะเป็นกะเพรากบค่ะไข่ดาวนะคะหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามาม่าจะชอบกินแบบอาหารป่ากบปลาไหลหมูป่าอะไรแบบนี้นะคะก็ชอบมากชอบมาตั้งแต่เด็กนะคะทานมากับที่บ้านค่ะแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะมันก็แบบพอจะหาซื้อได้นะคะคือคนญี่ปุ่นเขาไม่ทานกันหรอกแต่จะไปเจอตามซูเปอร์เอเชียซูเปอร์บราซิลหรือว่าร้านร้านอาหารไทยร้านขายวัตถุดิบไทยนะคะเขาก็จะเอามาขายอ่ะมาม่าก็จะซื้อแล้วก็อันนี้นะคะเตรียมสับกบไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะด้วยความที่แบบตื่นเต้นคิดว่ากลางวันนะคะอยู่คนเดียวเนี่ยจะทานให้แบบอร่อยหนำใจเผ็ดอยู่คนเดียวไปเลยนะคะเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาตำพริกที่จะใช้ผัดกะเพรานะคะ ก็หน้าหนาวนะคะเราก็คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะได้ ทานพริกกันแบบเป็นแบบแช่แข็งนะคะเราก็จะซื้อหาซื้อได้แต่แบบแช่แข็งหรือว่าเราจะซื้อแบบไว้เองแล้วก็แช่ไว้เองตั้งแต่ฤดูร้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ช่วงปลายปลายปีเงี้ยจะเป็นหน้าหนาวก็จะทานเป็นพริกแบบนี้นะคะก็ อยู่กันไปค่ะอยู่ให้รอด <laughs> ขอให้มีทานนะคะมาม่าใส่เยอะเลยนะ เพราะว่าชอบแบบเผ็ดๆเลยค่ะ พริกกะเพราพวกผัดอาหารป่าอะไรแบบนี้นะคะมาม่าจะใส่ข่าด้วย ใส่ข่าสองแว่นนะคะนิดนึงมันก็จะหอมๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกแห้งนิดนึงนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะ เห็นพริกแล้วแบบ น้ำลายสอแล้วนะคะ ดูตอนนี้เริ่มละเอียดแล้วนะคะเอาประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะแค่ตำตำพริกก็น่ากินแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวไปผัดกันค่ะอ้อทอดไข่ดาวก่อนนะคะ ตัวนี้ก็มาเตรียมผัดได้เลยนะคะ เอาพริกที่ตำไว้ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ในครกนะคะ จะได้ตอนหลังเอาไว้ใส่ในผัดกะเพราได้ค่ะ เป็นน้ำล้างครกนะคะ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่กบสับนะคะ เมื่อวานสับเตรียมเอาไว้ค่ะ พอผัดจนสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้มาม่าใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วค่ะ ลืมกดอัด <laughs> เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ผงซุปไก่นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาม่าแปะลิงก์ไว้ให้นะ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงค่ะ ผักนะคะ มาม่าจะใส่ถั่วฝักยาวนิดนึง แล้วก็กระชายซอยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เมื่อสุกดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ อันนี้ก็ได้สองสามมื้อเลยนะคะ ตักราดข้าวเลยค่ะ น่าทานมาก หอมมาก ร้อนๆเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะทานกับซุปใสนะคะ อันนี้เป็นซุปใส สาหร่ายวากาเมะกับหอยชิจิมินะคะ วันไหนที่ไม่ได้ทำซุปหรือแกงจืดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากทานแบบคล่องคอก็จะ ชอบทานอันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นซุปใส เข้ากับอาหารไทยได้นะคะ เติมน้ำร้อนไปก็กินได้แล้วค่ะ โอเค แล้วก็เมื่อกี้เตรียมพริกน้ำปลาไว้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟให้ตัวเองได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารกลางวันของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ อิตาดากิมัส เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อืม เผ็ดมากแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ที่มาม่าชอบทำแบบให้มันออกแบบเผ็ดๆจัดๆไปเลย เพราะว่าเวลาทานมันจะได้ไม่เปลืองกับข้าวนะคะ <laughs> มันจะได้แบบว่าใช้กับข้าวนิดเดียวก็ทำให้อิ่มได้นะคะ ทานข้าวเยอะๆเอาถ้ามันเผ็ดนะคะ ก็เป็นความชื่นใจอีกแล้วของวันนี้นะคะ Made my day มากๆ อาหารไทย เดี๋ยวจะพูดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันเผ็ดนะคะ <laughs> ขอตัวทานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมากๆเลย แล้วก็เผ็ดปากชาเลยนะคะ คลิปที่แล้วที่มาม่าลงคลิปไปมีคนมาถามว่ามาม่าเปิดสอนทำอาหารไทยออนไลน์ไหม มาม่าก็ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะคะ ไม่ได้เปิดสอน เพราะว่าคิดว่าอาหารไทยเนี่ยมีคนลงคลิปใน YouTube แบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็ที่เปิดสอนอยู่เป็นคลาสเรียนสอนทำอาหารญี่ปุ่นออนไลน์อย่างเดียวนะคะ เฉพาะอาหารญี่ปุ่นค่ะ
และโปรพิเศษในช่วงนี้นะคะ สมัคร สอง ฟรี หนึ่ง ค่ะ จากราคาเต็มคลาสละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือคลาสละ หกร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าสมัครเรียน สอง คลาส ก็แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง คลาส ตกแล้วราคาคลาสละ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด คลาสเรียนนะคะ ใครอยากขอดูรูปหรือว่าชื่อเมนูต่างๆ ก็ทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยค่ะ
ตอนนี้เป็นโปรที่แบบลดแบบสุดๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะทดลองเรียนดูนะคะ ก็ทักไปที่ ไลน์ at nakashima dot home นะคะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ว่าจะสมัครกี่คลาสอะไรอย่างเงี้ยขอดูรูปแต่ละเมนูชื่อเมนูต่างๆได้เลยนะคะอ้อแล้วก็สมัครเรียนแค่ครั้งเดียวนะคะ สามารถดูคลิปได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ คลิปของมาม่าทุกคลิปนะคะ ทุกคลาสเรียนเนี่ยไม่มีวันหมดอายุนะคะ ทุกคนวันไหนลืมหรือคิดเมนูไม่ออกเนี่ยก็เข้าไปดูคลิปจดสูตรได้เลยค่ะ รับรองว่าเป็นไอเดียให้ทุกคนได้ทำอาหารญี่ปุ่นกันแบบง่ายๆเป็นเองที่บ้านนะคะ
หลังจากที่ทานไปแล้วมื้อนึงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ค่ะ ทานได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งอะไรแบบนี้นะคะ เก็บเอาใส่ตู้เย็นไว้ทานได้ค่ะ มื้อกลางวัน Day ทู วันนี้มาม่าทานข้าวผัดคะน้าปลาเค็มใส่แคบหมูค่ะ ซึ่งเจ้าคะน้าปลาเค็มเนี่ยมาม่าผัดเป็นสต๊อกเก็บไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วค่ะ เช้ามาก็เอาออกมาอุ่นทานสะดวกดีค่ะ
สวัสดีมื้อกลางวันนะคะ เมื่อคืนนี้ มาม่าเตรียมทอดแคบหมูเอาไว้นะคะ อันนี้เวลาถ้าจะเก็บเป็นสต๊อกก็มันจะทอดไว้แข็งๆแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาจะทานก็เอาไปทอดให้มันแบบฟูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะมาทอดแคบหมู แล้วก็ เมื่อคืนนี้อีกเหมือนกันนะคะ ทำคะน้าปลาเค็มเอาไว้ เดี๋ยวจะอุ่นคะน้าปลาเค็มแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปนะคะ มันก็จะ feel แบบคะน้าหมูกรอบปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาราดข้าวทานกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปทอดแคบหมูกันค่ะ ทอดอีกเซตหนึ่งต่อไปเลยนะคะ ทอดใหม่ๆนะคะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าทานตอนนี้เลยมันจะแบบนิ่มยังไม่กรอบเท่าที่ควรนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
พอเอาขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มาโรยเกลือนิดนึงค่ะ ลองชิมดูแล้วนะคะ เมื่อกี้รสชาติมันยังอ่อนไปก็เอาขึ้นมาโรยเกลือนะคะ ใครจะโรยผงชูรสใส่ผงชูรสด้วยก็ได้นะคะ
ทอดมาทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็เอาผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ อันนี้ผัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เอาใส่ลงไปอุ่นในกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแคบหมูใส่ลงไปค่ะ ฟิลประมาณหมูกรอบอะไรแบบนี้นะคะ โอเค คลุกๆให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยพริกไทยนิดนึงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ มีสต็อกติดบ้านเอาไว้ มันก็แบบสะดวกมากๆเลย แป๊บเดียวได้ทานแล้วนะคะ ได้ทานของอร่อยด้วย มื้อนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเก็บใส่กระปุกไว้ทานค่ะ พวกป๊าป๊ากับเด็กๆก็ชอบนะคะ เวลาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะชอบมากเลย ต้องมีแคบหมูกากหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เก็บเป็นสต็อกไว้ทานค่ะ ไม่ได้เขียนวันผลิตหรืออะไรนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ สะดวกแล้วก็สดใหม่นะคะ ทำเองมั่นใจในความสะอาดด้วยค่ะ มื้อกลางวันวันที่สามค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฟินมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ทานข้าวปูไข่แกะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ บังเอิญไปเจอปูไข่ต้มมาในซูเปอร์นะคะ แล้วก็เคยซื้อมาทานรอบนึงแล้วอร่อยมากๆเลย ราคาก็เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าถูกมากๆเลยด้วย ก็เลยเอามาแกะเก็บไว้ทาน แล้วก็มาฟินในมื้อกลางวันอยู่คนเดียวค่ะ เมื่อวานที่ซูเปอร์นะคะ มีปูไข่ที่มีมันมาขายก็เดี๋ยวจะแกะนะคะ เอามันเอาเนื้อออกค่ะ เดี๋ยวจะทานกับข้าวไทยนะคะ แล้วก็ซอยพริกน้ำปลาใส่ค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะแกะไว้ทำเป็นดงบุริให้ป๊าป๊านะคะ อุปกรณ์นะคะจะใช้กรรไกรแล้วก็จริงๆอันนี้เป็นที่เสียบบาร์บีคิวนะคะ จะเอาไปดันๆเนื้อปูเพราะว่าตรงก้ามนะคะ ตรงก้ามขามันที่เล็กๆอย่างเงี้ย เอาอะไรดันหน่อยนะคะ มันก็จะออกแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อปูแล้วก็มันปูไข่ปูที่แกะออกมาได้นะคะ คิดเป็นเงินไทยเมื่อกี้ก็ประมาณ สามสี่ร้อยบาทนะคะ ก็ทานได้สองคนค่ะ ให้ป๊าป๊าได้มื้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็มาม่าเก็บไว้ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ของแบบอาหารไทยอีกมื้อหนึ่งค่ะ ส่วนเด็กๆไม่ทานนะคะ ไม่ชอบทานปูค่ะ เนื้อปูแกะส่วนหนึ่งที่แบ่งมาจัดเสิร์ฟให้ป๊าป๊านะคะ ก็จะเสิร์ฟเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นข้าวหน้าคานิด้งนะคะ หรือว่าข้าวหน้าปูแกะค่ะ จัดเสิร์ฟแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ทานกับปอนสึ แล้วก็มีซุปมิโซะแดงหรือว่าซุปอากาดาชินะคะ เสิร์ฟคู่กับไข่หวานให้ด้วยค่ะ ส่วนเด็กๆยังไม่ชอบทานปูก็เลยจัดเป็นข้าวหน้าแซลมอนด้งให้นะคะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อกลางวันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินข้าวหน้าไข่ปูมันปูแล้วก็เนื้อปูนะคะ ที่ป๊าป๊าซื้อมาให้เมื่อวันก่อนแล้วเมื่อวานมาม่าก็แกะค่ะ แกะกว่าจะแกะเสร็จนะคะ ใช้เวลาต้องสองชั่วโมงแน่แล้วก็ทำข้าวหน้าปูนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเสิร์ฟให้ป๊าป๊าทานไปแล้วเมื่อวาน แล้วก็วันนี้เก็บไว้ทานของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนเลยค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ปั่นง่ายๆค่ะ มีพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ มีมะนาวแล้วก็ใส่นมสดลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เอาทุกอย่างมาใส่โถปั่นเลยนะคะ เมื่อกี้ลืมกดอัดนะคะ <laughs> กดปั่นไปแล้ว ชอบมากๆเลยเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ มันไร้สาย โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ สีสัน
อืม ได้กลิ่นก็แซ่บแล้วนะคะ อืม แซ่บมาก เผ็ดมาก <laughs> โอเค อร่อยแล้ว เดี๋ยวไปเอาปูราดข้าวกันเลยนะคะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มค่ะ
มาจัดเสิร์ฟให้ตัวเองกันค่ะ ข้าวสวยหอมมะลินะคะ เอาใส่ถ้วยลงไป เอาเนื้อปูโปรยปลายไปข้างๆค่ะ ผักชีท็อปปิ้งไปนิดนึงนะคะ ดูน่าทาน แล้วเมื่อกี้มีแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ หน้าตาแบบ วุ้นเส้นอืดๆ เหมือนสมัยกินตอนเด็กๆตามร้านข้าวแกงนะคะ ทำไว้ให้ทุกคนทานตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟไปด้วยค่ะ
อืม ฟินมาก อร่อยมาก ปูก็ดี ไข่ก็ดีนะคะ ไข่ ไข่ปูเนื้อปูดีมาก แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ แซ่บละลายเลยคิดถึงแบบ นั่งอยู่ชายทะเลบางแสนนะคะ พัทยาอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะไปซุปเปอร์นี้อีกนะคะ เผื่อมีมาขายอีกจะตุนอีก ครั้งที่แล้วตุนมาสี่แพ็ค กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ อืม <laughs> ฟินมาก ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวอัดคลิป มาฝากอีกนะคะ คลิปอาหารกลางวันของแม่บ้านญี่ปุ่น ฟินจน <laughs> นึกไม่ออกเลยจะพูดอะไรนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ถ้า ชอบก็คอมเมนต์บอกไว้นะคะ จะถ่ายมาฝากอีกหลายๆ อี พี เลย วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วใครอยากเรียนทำอาหารญี่ปุ่นอย่าลืมไปสมัครเรียนนะคะ บ๊ายบาย